นี่ครับ
เอา
จับหัวได้สบายแล้วครับ
ครับผม อ้าว วันนี้นะสมุนจะโชว์พี่น้องครับผม จะก้อยปันพี่ปันน้องกินเนาะครับเนาะ
ครับ
มันจะทำการย่าง อันนี้ก็จะย่างอีก
ตรงวัทยาน
ย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ นะสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
เอามาลอง นี่พี่น้องครับผม หลังจากทำการครับพี่น้องครับผม หลังจากฟักเรียบร้อยแล้วครับเนาะ
ครับ มาใส่โคก
ตำ ใส่โคกพี่น้องครับ จะตำพี่น้องครับ แต่ว่าก่อนตำก็จะปรุงแน่ ใส่ผงชูรสน้ำปลา
แป้งนัว
แป้งนัวพี่น้องครับผมครับ โอ้
มันสิหอมเลยครับ ใส่ปลาแดกมา
พี่น้องครับ วันนี้จะมาอยู่ไปกินนำกันครับผม ครับ นี่พี่น้องครับผมครับ เรียบร้อยแล้ว เริ่มมาครับพี่น้องครับผม มื้อนี้พี่น้องครับผม
ครับ
มื้อนี้คือเมนูเด็ดพี่น้องครับผม มื้อนี้คือป่นงูนะพี่น้อง แรกพี่น้องครับ ตอนแรกว่าสิลาบ เพิ่นว่าตอนแรกสิก้อยงู ปิ้งก้อย
พี่แจ็คสูตรเอา
เอาไปเอามาเนี่ยเป็นป่นแล้วพี่น้องครับผม
อันเดียวกันนั่น
แจ็คสูตรเอา
นี่พี่น้องครับ
ที่เอาใส่ครกคือ
เก็บเบิ่งพันจบไปนะครับ พันจบ